สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมต๋อง จากคลินิกเส้นเลือดขอดอาจารย์น้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ ท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าคุณตุ๊กตานะฮะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวคุณตุ๊กตานะครับก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคเส้นเลือดขอดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ จะให้คุณตุ๊กตาเล่านิดนึงว่า ก่อนมาทำการรักษาเนี่ยมีอาการยังไงครับ
ข้อเท้านะคะมันจะเป็นเส้นเลือดฝอยแบบขึ้นมาเยอะๆแล้วอยู่ดีๆมันก็แตกมันพอมันแตกออกเป็นเลือดนิดๆก็ยังคิดว่าเป็นนิดเดียวคงไม่เป็นไรหรอกแล้วไปๆมาๆหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งมันเป็นคล้ายๆเป็นน้ำเหลืองออกมามันไม่ใช่หนองแต่เป็นน้ำเหลืองนิดๆแล้วก็ใสๆอะค่ะ
มันเป็น ใสๆเหรอครับอ๋อ
หลังจากนั้นมันก็เจ็บปวดมากเลยค่ะ
เจ็บตอนนั้นนี่คือผิวหนังเปิดแล้วยังครับ
มันเริ่มเปิดตอนแรกมันเจ็บพอเอามือไปลูบมันก็เหมือนกับมีเลือดออกมานิดๆนิดเดียวนะคะแต่พอวันรุ่งขึ้นอ้าวมันเป็นเหมือนกับเป็นน้ำเหลืองใสๆอะ
อ่า ใช่ ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ชักใจไม่ดีแล้วมันเจ็บมากเลย
แล้วตอนนั้นเจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาลองคุยกับคุณหมอดูว่าอาการที่เป็นแบบเนี้ยเราจะทำยังไงดีอะค่ะ
ตอนที่เป็นแผลเป็นมีน้ำเหลืองไหลออกมานะครับพี่ทิ้งไว้นานไหมครับ
ไม่นานค่ะ มันสักประมาณ2-3 วันนะคะก็รีบมาเลย
แล้วตอนนั้นอาจารย์รักษาโดยวิธีอะไรให้ครับ
คุณหมอแนะนำให้ทำเลเซอร์ค่ะมันเจ็บมากจนคิดไม่ถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะเดินได้ไหมเนี่ยเราจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้ไหมแล้วคุณหมอก็ดูที่แผลคุณหมอบอกถ้าทิ้งไว้นานๆอาจจะเป็นมะเร็งได้นะคะ
ทำอืม
ก็เลยแบบว่าเออ สงสัยเราต้องตัดสินใจทำแล้วล่ะ
ขาข้างไหนนะครับ
ขาข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายข้างเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ทำเสร็จขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่ทำมันก็เจ็บนิดหน่อยแต่พอหลังจากที่กลับไปบ้าน
<laughs> เจ็บ
ขามันตึงแน่นหมดเลยนะคะเพราะวันรุ่งขึ้นคุณหมอนัดมา เอาไอ้ตัวที่ปิดแผลออกใช่ไหมคะพอปิดแผลออกเออก็ไม่อย่างที่เราคิดนะมันก็แบบ เราก็พอเดินได้เราก็ไม่ใช่ว่าโอ้โห นึกถึงตอนก่อนที่เป็นกับตอนที่ทำเลเซอร์แล้วอะ มีความรู้สึกว่าโอ้โหดีขึ้นเยอะเลยแบบเราแบบเปลี่ยนไปเลยมีความหวังว่าเราจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติอีก
มีความหวัง แล้วใช้เวลานานไหมครับหลังจากทำการรักษาจนกระทั่ง ขาของพี่อะรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นจนหายใช้เวลานาน
ประมาณ 2 อาทิตย์
ประมาณ2อาทิตย์หลังจากทำ
ประมาณ 2 อาทิตย์ไอ้ตรงคือมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารวมจนหายเนี่ยจากที่มาทำเนี่ยก็ประมาณ2อาทิตย์นะคะก็หายแบบ
ครับ สองอาทิตย์
พอมาเปิดดูแผลอีก เออมันหายไปแล้วอ่ะ
หายไปเลย
ใช่ดีจังเลยที่เราตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนปัจจุบันตอนนี้ผ่านมานานเท่าไหร่ละ
ประมาณ2 เดือนนะ
ก็ปกติดี
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีแผลไม่มีอะไรออกมาแล้ว
ไม่ ไอ้ผิวหนังมันเริ่มดีขึ้น
สุดท้าย อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ว่าท่านมีอาการแบบที่คุณตุ๊กตาเป็นอยู่เมื่อก่อนน่ะ จะแนะนำท่านผู้ชมยังไงบ้างครับ
ควรจะมาปรึกษาคุณหมอดีกว่าค่ะ
อย่าชะล่าใจเลยดีกว่าเนาะพูดว่า
ค่ะค่ะ
รีบมารับคำปรึกษากันดีกว่า นะครับ
ค่ะ